โตจะสุยิทังพระม
งดงามเหลือเกินนะครับงดงามเหลือเกินนะครับ
จาริสุปทาคินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาคิ
หลวงปู่เจ้าพระคุณสมเด็จ คณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชได้โปรดเมตตาเป็นองค์ประธาน
ปทาคินังมโนกัมมังปณิทิเต
แล้วญาติโยมที่เป็นเจ้าภาพก็โปรยข้าวตอกดอกไม้
ป ทาคินาปทาคิ
สุภาพบุรุษชาวต่างประเทศนั่นคือมิสเตอร์ลูปังคริสตอบารัว
นิกตวา นาพันธเท ปทาคิเน
จากบังคลาเทศนะครับ
จยันโตโพธิยาโม
และองค์หลวงพ่อประธานสงฆ์วัดเขาหลาวคือ
เล ยานังนันทิวัน
หลวงพ่อจำเนียนศรีละเศรษโถ
โน เอ วังตวังวิชโย
ซึ่งเอาละครับตอนนี้หลวงปู่เหาะได้แล้วโยมอ้าวหลวงปู่เหาะแล้ว
โห หิชยาสุชย ทะเลอป ราชิตพ
เอาเปล่งเสียงสาธุการพร้อมๆกัน
ลังเก สีเส ปะทวิโปกะเร
ไปเรื่อยๆสาธุไปเรื่อยๆนะสาธุไปเรื่อยๆ
อภิเส สัพพพุทธานังอาคาปะโต
สา ธ
ปุโม
สา
ทติสุนัข
ข้อความเขียนว่าหลวงพ่อจำเนียนศรีละเศรษโถประธานสร้างพระอาจารย์งามรัตนญาโนประธานดำเนินงาน
ตัง สุมังคลังสุภาพาตังโส ติตังสุขัง สุโมโหโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทากินังกายกรรม
ครับนี่ ที่เราเคยได้ยินมาว่าหลวงปู่เหาะได้นั้นได้เห็นกับตานะครับ
วาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรม
ได้เห็นกับตาเลยหลวงปู่เหาะได้
ปณิทิเต
สา
ป
ธุสาธ
ทากินาปทากินานิกาตวานาพันธเต
ุ สาธุ สาธุ
จิเนจยันโต
สาธุ
โพธิยาโม
สา ธุ
เลสักยานังนันทิวันต
สาธ
เอุวังตวังวิชโยุ
สา ธ
โหหิชยาสุชยมังคาเร
อ้าวหลวงปู่เหาะหายไปไหนแล้ว
อาปะ
เลยไปแล้ว
ตะปัลลังเก
อ่าเดี๋ยวจะอัญเชิญประดิษฐานในวิหาร
สีเสปทวิโปคาเร
โยมมองไม่เห็นแล้วหลายคนก็ชะแงมองใหญ่
อภิเส เก สัพ พุทธานังอาคาปะโตปโมทติสุนัขตังสุมัง สุปาภาตังโสติตังสุขโนสุโมหุตโต
ญาติโยมหลายคนก็มองหาหลวงปู่หาไม่พบ
จะสุยิทังพระม จาริสุ อากินังกาย
รอสักครู่โยมตอนนี้หลวงปู่กำลัง
กัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเต
เหาะอยู่ อ้าวเหาะแผ่บารมีปกป้องคุ้มครองชาวปากท่อ ทิศตะวันออกทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันตก
ปทากินา
ใครที่อยู่ในรัศมีนี้หลวงปู่บารมีถึงหมดเลย
ทากินานิกัตวานาลพันตเท
นะถึงหมดเลย
ชาติเนจยันโต โพธิยาโมเลสักยาน นันทิวันตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคล อปราชิตาปลังเกสีเสปทวิโปคาเรอภิเสเก
ผมนึกถึงเหตุการณ์ในพุทธประวัติตอนพระพุทธเจ้าเหาะขึ้นไปจำพรรษาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์
พุทธานังอาคาปะโต ปโม ทติสุนังขาตังสุมังคลังสุปาปะ
พระพุทธเจ้าเหาะ เหาะขึ้นไป
โส ติสั งสุขโน
มนุษย์
สุโม
และพระที่อยู่โลกมนุษย์ก็เฝ้ามองดูจนลับหายตาไปเลยมองไม่เห็นนะ
โต จะสุยิทังพระม จาริสุปทากินังกาย
อันนี้เราก็เฝ้าหลวงปู่ทวดอยู่
วาจากัมมังปะทากินังปะทากินังมโนกัมมังปณิทิเต
หลวงปู่เหาะหายขึ้นไปเลย ยังไม่เห็นเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเห็นท่านอีกครั้งหนึ่ง นะตั้งใจให้ดีตั้งใจให้ดี
ปะทากิน ปะทากินานิกัตตวานาลพันตเถปะทากิชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวันตัน เอวังตวังวิจโยโหหิจยาสุจยมังคะเรอปะ ชิตาปาลังเกสีเสปทวิโปกคะเลอภิเสเกสัพพพุทธา อาคาปาโตปโมทติสุนัขขาตังสุมังกัง
ครับตอนนี้หลวงปู่กำลังหัน หันหน้าไปทางทิศใต้นะฮะหันหน้าไปทางทิศใต้
สุปาภาตังสุ ติตังสุขโน
หันหน้าไปทาง
สุโมหิโต
นครปัตตานี
จะสุยิทังพรัม
นะฮะ แล้วเดี๋ยวจะประดิษฐานหันหน้ามาทางทิศตะวันออก
สุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากิปทากินัง
มีใครยังไม่เห็นหน้าหลวงปู่ไหมฮะข้างหลังเห็นหรือยังฮะ
ปานิทิเตปทากินาปทากินานิกัตวานาลพันตัสเสปทากิเนชยันโตโพ
เห็นหรือยัง หลวงปู่ทวดนั้นเป็นพระอริยสงฆ์ที่ศักดิ์สิทธิ์
โม เล สักยานังนันทิวันตโนเอ
ที่ ดำรงตำแหน่งพระสังฆราชในสมัยกรุงศรีอยุธยา
วังตวังวิจโย โหหิจยาสุชย
หลวงปู่นั้น เป็นพระมหาเถระที่มีชาติภูมิทางภาคใต้
คะเล อป ราชิตปัลลังเก
แล้วได้รับอาราธนามาให้อยู่อยุ
สีเส ปทวิโป